ส่วนการแข่งขันเซปักตะกร้อคิงส์คัพครั้งที่ 30 ก็ในครั้งนี้มี 25 ชาติเข้าร่วมแข่งขัน แล้วก็มีนักกีฬาจากทั่วโลกจำนวน 580 คนเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวครับ แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งครับที่ไม่เหมือนใครที่เขาว่ากันว่าออกมาตามล่าหาความฝันของตัวเองด้วยการลาออกจากงานเลยทีเดียวเพื่อมาฝึกซ้อมแล้วก็เล่นตะกร้อที่ประเทศไทย เขาจะเป็นใครนั้นติดตามได้จากสกู๊ปพิเศษ The Top Man กับคุณกฤติกรธนมหามงคลครับ
ลุ้นไปเชียร์ไป แถมต้องเตรียมลงแข่งขัน คือภารกิจของฝรั่งหน้ามนชาวออสซี่ ผู้ควบทั้งตำแหน่งนักตะกร้อ ผู้จัดการทีม และเลขาธิการสมาคมเซปักตะกร้อแห่งออสเตรเลีย อเล็กซ์ นิวแมน จอมฟาดลูกพลาสติกหนุ่มวัย 26 ปี ทีมชาติออสเตรเลีย ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่ 4 ปีก่อน แค่ด้วยเหตุผลว่าหลงไหลในมนต์เสน่ห์ของตะกร้อ จึงยอมทิ้งเงินก้อนโตลาออกจากการเป็นนักวิศวกรด้านการออกแบบ เพื่อมาฝึกฝนวิทยายุทธกีฬาชนิดนี้ ณ ดินแดนขวานทอง ที่ได้ชื่อว่าเก่งกาจที่สุดในโลก ปี 2009 อเล็กซ์เริ่มรู้จักกีฬาเซปักตะกร้อผ่าน YouTube จนเกิดรักแรกพบกับกีฬาชนิดนี้ทันที เขาเริ่มเรียนรู้และหาแนวร่วมก่อนเดินทางมาอยู่กินที่ไทยเมื่อปี 2011 ด้วยความหวังที่จะเป็นจอมฟาดสุดแกร่งและประสบความสำเร็จในสายอาชีพนี้ ซึ่งความฝันสูงสุดของเขาคือการได้เล่นตะกร้อลีกอาชีพในเมืองไทย
เวลาอเล็กจบเรียนที่มหาวิทยาลัยอเล็กเป็นวิศวกรนะครับทำงานนาน6 เดือนครับ แล้วว่าน่าเบื่อนะครับทำงานอยู่ในออฟฟิศก็น่าเบื่อ เราติดใจกับตะกร้อก็อยากมาประเทศไทยอยากลองดูว่าเราเล่นตะกร้อได้หรือเปล่าครับ ตอนแรกแม่ว่าจะดีนะครับ เพราะว่าแม่ชอบที่อเล็กกล้า ย้ายประเทศ มาเล่นตะกร้อเพราะว่าตอนแรกอเล็กพูดไทยไม่เป็นนะครับ
คนทั่วไปเห็นลีลาการพูดภาษาไทยของอเล็กซ์ นิวแมนต้องตะลึง แต่นี่คือหนึ่งในภารกิจสำคัญที่เขาต้องเรียนรู้ เพราะมันจะทำให้เขาศึกษาวิชาตะกร้อให้ได้มากที่สุด เขาซื้อหนังสือมาเรียนรู้ภาษาไทยด้วยตัวเอง จนพูดอ่านเขียนได้อย่างคล่องแคล่ว อเล็กซ์เล่าว่าทุกวันนี้เขารับงานเกี่ยวกับตะกร้อหลายอย่าง ทั้งเป็นนักพากย์นักวิเคราะห์เกม และรับงานเขียนบทความเกี่ยวกับตะกร้อซึ่งทักษะภาษาไทยของเขาดีพอที่จะเขียนบทความผ่านเว็บไซต์ ISTAF อีกด้วย
เราเป็นภาคด้วยนะครับสำหรับแข่งขันตะกร้อISTAF Super Series กับSTL เซปักตะกร้อลีกในประเทศมาเลเซียครับ แล้วก็ทำเขียนข่าวตะกร้อด้วย เราซื้อหนังสือเป็นภาษาไทย แล้วก็เรียนเอง ฝึกเขียนเอง ฝึกอ่านเอง แล้วก็มีเพื่อนที่ช่วยเยอะนะครับ แล้วเวลาเราซ้อมตะกร้อเราซ้อมกับคนไทย เขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ ทุกวัน ทั้งวันเราได้ฝึกภาษาไทยครับ
แม้ว่าอเล็กซ์ นิวแมนจะไม่ได้รับเงินทองมากมายจากตะกร้อ แต่เพื่อเป็นการล่าฝันของตัวเอง ที่จะได้สร้างวงการกีฬาตะกร้อในออสเตรเลียให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น มันทำให้เขาภาคภูมิใจได้มากพอ และไม่เคยผิดหวังกับการตัดสินใจของตัวเองนี่แหละทำให้เขาคือ The Top Man ตัวจริง เสียงจริง
เรื่องรอบขอบสนามเช้านี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ